กราบสวัสดีกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง James FYER ด้วยนะครับผม มาก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวเจ้าจิ้งหรีดน้อยนะผมแบบคลิปเต็มนะผมคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผม มาเดี๋ยว ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับผม นี่ ก็เป็นโฉมใหม่นะครับผมปียี่สิบห้า แต่เมื่อปีสองสามปีที่แล้วเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะผมเพราะว่าผมเพิ่งจะมาเล่นปีนี้นะครับผม อ่า แต่ที่ผมมองปีที่แล้วนะคือข้างหน้านี่มันจะสั้นก็ ตรงคิ้วมันจะใหญ่ๆนิดนึงนะครับผม แล้วก็ไฟ daylight ข้างหน้าด้วย นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเพราะว่าเออตรงนี้ด้วยไอ้ซับข้างในด้วยครับผม ที่ว่าเป็นตัวเก่านะเมื่อสองปีที่แล้วหรือปีที่แล้วนะครับผม อ่า เริ่มจากตัวไหนก่อนดีอะเริ่มจากข้างหน้าก่อนดีกว่า นี่ครับผมข้างหน้า ก็จะเป็นแบบเอ่อเรียกว่าอะไรคิ้วเหรอคิ้วหน้าคิ้วเรียกว่าคิ้วดีกว่าคิ้วข้างหน้าเขาก็จะเล็กๆนิดนึงนะผมเพราะว่าของเก่าอ่ะ มันจะใหญ่นะผมขึ้นมาข้างบนนี่เลย อันนี้ก็เป็นคิ้วใหม่ ไฟแบบว่าไอไฟบอลเนี่ยผมเป็นไฟต่ำนะอันนี้เป็นไฟสูงไฟสูงแบบหลอดคู่เลยอะดวงคู่ แอล อี ดี นะครับผมนี่ มามาดูไฟ daylight กับไฟเลี้ยวกันบ้าง อันนี้ก็เป็นไฟ daylight เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบไฟเลี้ยว ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับผมนี่ ชุดหน้าผมก็แบบใหญ่ๆนิดนึงอะใหญ่เลยอะ อ่า ดูเรื่องเบรกกันบ้าง นี่ ปุ๊บเปิดแฟลชหน่อย เบรกของเขาก็ได้ใช้เหมือนแบบว่าเป็นปั๊มของร้อยสิบนะครับผมแต่เป็นทางซ้าย ขนาดจานก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลนะครับผม ล้อก็สีบอล ถังน้ำมันอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ ไฟท้ายของเขานะผมมองแบบเหมือนเป็นแบบร้อยยี่สิบห้านะผมนะเป็นไฟแบบตัว X นะผมเหมือนไฟร้อยยี่สิบห้า ไฟเลี้ยวหลังก็ยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับผม อ่าข้างหลัง ข้างๆกันบ้าง ข้างๆก็ประมาณนี้นะผม อันนี้เป็นตัวธรรมดานะผม ไม่ใช่ตัว special นะ ตัวธรรมดา ตัว standard นะผม อ่ะ ช่วงหลังนะผม ข้างๆอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นแบบแผงหม้อน้ำนะผม ท่อเขาก็ใหญ่ๆเลยนะผมนี่ ใหญ่อะ ท่อใหญ่ ล้อหลัง นี่ ล้อหลังจะเป็นล้อสิบนะผม ล้อสิบนิ้ว ข้างหน้าเป็นสิบสองนิ้ว อ่า เล็กๆหน่อยนึง นี่ชุดหม้อน้ำ หน้าไมล์นะครับผม ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำ แต่ สวิตช์อ่า auto แล้วผม จอดไว้เฉยๆแล้วมันจะดับเองนะครับผม แต่ผมปิดเนี่ยผมผมว่า รู้สึกมันน่ารำคาญนะ แล้วก็เปลืองแบตด้วยนะครับผม วิธีเช็คเนี่ยผมว่ารถมันยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะว่าเชื่อมต่อหรือเปล่าผมที่มืดๆหน่อย จะกดดูผมกดทีนึงนะผมว่ามันจะขึ้นสีเขียวหรือสีแดงนะครับผม อ่านี่เป็นสีเขียว แต่ถ้าเราแบบว่าไม่ใช้งานจอดเฉยๆหรือจอดไปเดินซื้อเข้าซื้อของเนี่ยผม ก็กดค้างไว้นะผมให้มันขึ้นสีแดงนะ อ่าขึ้นสีแดงแล้ว ขึ้นสีแดงหมายความว่าเราแบบว่าเหมือนเรา คือไม่ได้ใช้งานนะผมระบบมันจะ ปิดเอาไว้นะผมเวลาเรากดแล้วมันจะไม่ดังนะ เนี่ยอ่ะกดเข้าไปแล้ว คือกดแล้วก็จะไม่ติด นะครับผม แต่ถ้าเราจะใช้งาน เราก็กดแช่ไว้ให้เป็นสีเขียวเหมือนเดิม อ่าสีเขียวแล้ว แล้วก็กดเข้าไปเหมือนเดิม กดเข้าไปครับผมดันเข้าไปนะดันเข้าไปเหมือนเดิม อ่าได้ยินเสียงไหมครับผม แล้วมันก็จะขึ้นรูปกุญแจตรงนี้ แปลว่าสามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม วิธีการเปิดเบาะแล้วก็เปิดเติมน้ำมันนะครับผม อ่ากล้องกล้องโอ้โห หมุนนะผม หมุนมาคลิกนึงอยู่ตรงตรงนี้นะผม เนี่ยหมุนมาคลิกนึง อ่าถ้าเราไม่ใช้งานประมาณหนึ่งนาทีครับผมรถมันจะล็อกนะ เราก็ต้องกดใหม่ทีหนึ่ง โอเค หมุนมาคลิกนึง อยู่ตรงนี้นะผม ตำแหน่งข้างบนอันเนี้ยเอาไว้เปิดฝาถังน้ำมันนะผมตรงนี้นะ ผมจะกดนะ มันเป็นแบบกดเท่อะให้ ตึกโอ้โห รู้สึกมันจะแรงไปหน่อยนะ กลัวมันแบบชนแล้วมันพังอ่ะ อีกทีหนึ่ง อ่ะแล้วผมกดข้างบนเปิดฝาน้ำมัน กดข้างล่างผมเพื่อเปิด U-box นะ กดข้างล่างนี่ผมเปิดแล้ว อ่า มาดูยูบ็อกกันบ้างผมว่ากว้างอ่ะกว้างเลยอ่ะ นี่ครับผมกว้างเลยอ่ะ อ่ะกว้างอ่ะ เนี่ย เขาก็จะมีแถมลูกบล็อกหัวเทียนแล้วก็ไขควงให้ด้วยนะผม เนี่ยกว้างอ่ะ อันนี้เอาไว้เติมน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยผม น้ำสำรองน้ำยาหล่อเย็นนี่ก็สามารถดูได้ ว่าหมดหรือยัง อ่ะเขาก็มีแบบแผ่นกั้นมาให้ด้วยผมกั้นฝั่งนี้นะแต่ผมไม่ได้กั้นไงนี่ไว้ฝั่งนี้ กว้างอยู่นะ อ่า ผมลองก็นั่นแล้วใส่หมวกเต็มใบแล้วผมได้หนึ่งใบฝั่งนี้ก็ใส่แบบไม่ต้องเต็มใบมากครึ่งใบอะแต่อีกหนึ่งใบแล้วผม กว้างอยู่ใส่เบียร์ได้อะ <laughs> เนี่ยผมก็ไอแผ่นกั้นนี้ก็กั้นได้ นี่ ปึ๊บเอามากั้น อ่าเป็นสองช่องได้กันแบบของไหลข้างล่างนะผม กันได้ อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะผมนี่ผมว่าลึกอ่ะอาจจะดูแล้วกัน ลึกแค่ไหนอ่ะเนี่ยดู เนี่ยเข้าไปได้มือเต็มๆอ่ะฝ่ามือเต็มๆของผมอ่ะ เนี่ย สุดละ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ช่องเล็กน้อยๆก็ได้ แล้วก็มีช่องชาร์จแบตเนี่ยผมนี่แต่ผมว่าผมคงไม่ใช้อ่ะ นี่ชาร์จแบตเขาจะเป็น Type C ครับผม Type C สามแอมป์อ่า ก็ใช้ได้แต่ถ้าจะชาร์จต้องสตาร์ทรถไว้ด้วยนะครับผมไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแบตจะหมด ระบบล็อกก็เหมือนเดิมครับผมกดไอ้เนี่ยให้ขึ้นสีแดงถ้าเราไม่ใช้แล้วนะ ก็ให้เป็นสีแดงคือรถจะสตาร์ทไม่ติด เนี่ย กดกดไม่ติดกดไม่ร้องอ่ะคือกดแล้วไม่ร้อง แล้วกดไว้ทีนึงเรียกรถก็ได้เรียกรถคือกด คือกดเรียกรถก็เหมือนกดล็อกอ่ะ อ่ะล็อกอันนี้ล็อกนะผมล็อกละมันจะดังสองติด อ่านี่คือกดเรียกรถ กล้องไม่โฟกัสนิดนึงครับผมขอโทษขออภัยทีนะผม กดเรียกรถกดทีนึง อ่ามันติดติดแล้วมันจะล็อกด้วยนะ สัญญาณล็อกมันจะขึ้นตรงนี้เป็นสีไฟสีแดงกับพริบพริบนะครับผม นะกระพริบปิ๊บปิ๊บตรงนี้นะผม อ่ากระพริบ ปิ๊บปิ๊บตรงนี้นะผมถ้าโดนมันก็ร้องเนี่ยผม โดนเบาๆก็ร้องแล้วอ่ะเดี๋ยวผมลอง กระแทกเบาๆให้ดูนะผม อ่ะถ้ามันร้องเราก็กดตรงนี้เหมือนเดิมทีหนึ่ง ก็หายแต่รถยังล็อกอยู่ ผมว่า ความเซนซิทีฟของมันอะแบบเวลาเราโดนอะรู้สึกเร็วนะคือความรู้สึกมันเร็วอะ น่ะ เออรู้สึกมันเร็ว วิธีคลายล็อกนะผมก็ กดให้เป็นสีเขียว อ่ะกดให้เป็นสีเขียว สีเขียวเสร็จก็กดปุ่มดันปุ่มนะผมเพื่อปลดล็อกเหมือนเดิม อ่าแล้วสัญญาณล็อกก็จะหายสตาร์ทนะผมก็บิดให้สุดเลยนะผมมันจะมีสามแก๊กตรงนี้อันนี้เปิดเบาะเปิดถังน้ำมันนะผมก็บิดให้สุด อ่าหน้าไมค์เป็นแบบ เข็มปัดอย่างนี้นะหน้าไมค์ดิจิตอลนะผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งมองไม่ทัน นี่โคตรเท่เอาไปเป็นคลิกลง story ได้เลยนะครับผม และตรงนี้ก็สามารถบอกเวลาได้นะครับผม โอ้โหกล้องไม่โฟกัสแย่มาก อันนี้ผมตั้งเป็นเวลาไว้นะตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะผมจะเที่ยงละ อันนี้เป็นหน้าไมค์วิ่งหน้าไมค์วิ่งจริงครับผมยี่สิบสี่กิโลเองเนี่ยผมถอยมือหนึ่งมานะผมวิ่งยี่สิบสี่กิโลเอง อันนี้ก็เอาไว้แบบว่าวิ่งทริปนะผมแบบจับทริป A ทริปจับทริป A เนี่ยแหละคือเราวิ่งได้กี่กิโลกี่ไมล์ไงเออว่าเราวิ่งและระยะทางเท่าไหร่ อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเวลานะครับผม อันนี้ก็ ไฟบอกน้ำมันนะผมเอ้ยไม่ใช่น้ำมันดิบอกความร้อนหม้อน้ำไฟสูง อันนี้ไฟออโต้นี่ไฟออโต้อันนี้ อันนี้ก็ไฟเครื่องธรรมดาครับผม วิธีสตาร์ทนะครับผมถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะคือมันจะกำเบรกซ้ายใช่ไหม แต่อันนี้คือจะกำเบรกซ้ายกำเบรกขวาก็ได้นะผมกำข้างไหนก็ได้อันนี้ผมกำข้างขวาให้ดูแล้ว กำไม่ต้องลึกมากนะผมกำแบบให้ยังเสียงแก๊กของสวิตช์ไฟก็พอนะผม อ่าดังแล้วสตาร์ท อ่า เวลาสตาร์ทใหม่ๆแล้วผมคือเครื่องเหมือนเหมือนแบบจะ run เร็วนิดนึงนะผมเครื่องจะ run หน่อยนึงแล้วมันก็จะช้าตามปกตินะผม อ่าข้างหน้ามาดูไฟกัน ป๊าบอือ ขนาดไฟต่ำมันนี่ไฟ daylight ครับผม นี่ไฟท้าย ผมว่าเหมือนของร้อยยี่สิบห้าถ้าเบรกแล้วนะผมไอ้ตรงนี้มันจะติดนะ ไหนตรงข้างล่างอะ เบรกแล้วตรงนี้จะติดเนี่ยผมจะแวบขึ้นมาเลย มาเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนโหมด อ่า auto นะผม ไอ้ไอ้ผมปิดอยู่นะผมปิดอยู่ ถ้าเปิดนะผมมันจะขึ้นไฟโชว์ตรงนี้นะผมเป็น auto อ่าขึ้นอยู่ ถ้าแบบเราขับแบบติดไฟแดงหรือขับแบบหยุดสักแป๊บหนึ่งอ่ะเครื่องก็จะดับเอง แล้วเราก็บิด นะผมบิดคันเร่งนิดนึงนิดนึงนะไม่ต้องบิดแบบหมดออกนะบิดแบบเหมือนสกิดสกิดอ่ะอ่ามันก็ติดเข้ามาเองนะครับผม แต่ข้อเสียคือที่ผมที่ที่ร้านเขาบอกมานะ คือมันจะเหมือนไฟมันจะไหลนะผม คือมันจะกินแบตอะอ่ะ เลยปิดไว้ดีกว่า โอเคผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อไม่พลาด ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมแหมไม่ได้ทำคลิปนานลิ้นพัน โอเคผมสวัสดีครับผม